นี่ไปถอยได้ยังไง เอาหลังเลย ผู้ทั้งหลายฟังไม่ได้นะคำพูดของเราฟังไม่ได้แต่มันเป็นคำพูดตลก จะเปิดไม่เอาแล้ว เราเอานี่กับบาทเราก่อน เอาอันนี้ ยกให้หมวยเลยนี่เอา เราเอาแล้วเราเอาแล้ว คำพูดของเรานะมัน ก็พอดีมหาอะไร มหาบุญเรืองสมบัติวัดนรนาถเวลา ท่านออกอะไรออกทางทีวีบรรยาย พอท่านอาจารย์มหาบัวนะการเทศนาว่าการนี้ถูกต้องแม่นยำหาที่คาดไม่ได้ว่า กับข้อเปรียบเทียบว่างั้นถูกต้องเขาแต่เป็นนิสัยตลก เขาสรุปว่าแต่เป็นนิสัยตลก เขาก็จำได้หมดเลยนะตลกเขาเราเคยตลกตั้งแต่เขายังไม่เกิดเลยเขา นี่ตลกอีกแล้วเนี่ย ตลกอีกแล้ว เขาว่าหลวงตานี่เป็น นิสัยตลกเขาว่าโอ้ยเราเคยตลกมาตั้งแต่พวกนี้ยังไม่เกิดเนี่ยเอาอีกแล้ว มันก็เป็นอย่างนั้น มันก็ถูกใช่ไหมล่ะ นั่นเป็นอะไรกันล่ะ โอ้คนวันนี้126 บาทเหรอ
ครับ126ครับ
วันนี้126 บาท ต่อไปนี้จะให้พรพระหิวข้าวรู้ไหมพวกนี้ ไอ้เรากินเหมือนกับมันนั่งพระทั้งหลายจะตายที่เรามันไม่เป็นไร เราบอกว่าพระอดจะตายรู้ไหมว่าเราอดไม่ได้อดไม่พูด เอาไปเลย คณะศิษย์หลวงปู่ฟากสันติธรรมโมขอร้อมถวายปัจจัยจำนวน 15,000 บาทแด่องค์หลวงตา อ๋อ ไปมาไปเช่าเหรอ มาไปเช่าเหรอ
มา2 วันแล้วครับผม
เหรอ
มา2 วันแล้วอยู่อโศก
อยู่ไหนโอ้อยู่แล้วเหรอ อะไรล่ะ นี่ก็ว่าหลายวันมาตั้งแต่วันที่6เนี่ย เรามาตั้งแต่วันที่6ออกจากอุดรกับบุรีรัมย์บุรีรัมย์ก็เขาใหญ่จากเขาใหญ่เขาว่าที่นี่มาตั้งแต่วันที่16เพราะวันที่6มาจนป่านนี้
ขึ้นไปอีกเนี่ย
วันนี้วันที่
ได้นั่นน่ะ
25แล้วนะเห็นไหมใกล้วันนี้ไอ้วันที่26วันนี้
ลงมาได้แล้วผม
เหรอ
จะไปกลับพรุ่งนี้ครับผม
ก็จะกลับแล้ววันพรุ่งนี้กลับ
ถุงไม่มี ถุงอะไร
เขาว่าอย่ากราบอย่ากราบคนเยอะหนุนเข้ามา ว่าแล้วว่าแล้วออกว่าแล้วออกหนุนเข้ามาหนุนเข้ามา
ไหวแล้วออกไม่ต้องกราบวางไหวแล้วออก
แล้วก็ไปแจกของที่นั่นที่นี่พวกอาหาร
หยิบไปคนละ คนละ
ให้ปลาบ้างอะไรบ้างแจกตามแถว แจก แล้วอาหารเลย ให้ปลา ตามที่ต่างๆเช่นวัดต่างๆเป็นต้น แจกตาม
เห็น ให้ไปแล้ว เราฝากทองมาถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์
เหรอ
กับผม เราฝากทองมาถวายพ่อแม่ครูอาจารย์ให้คุณชายแล้วครับผม เอาลูกศิษย์ก็ฝากทองมาถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์
อ๋อ
ให้คุณชายแล้ว แล้วเก่ากับผมจะไปก่อน
เหรอ
มาหาท่านโจบจับเส้นกับผม
ไหน
มาหาท่านโจบจับเส้นกับผม
ครับเดิน
ครับผม
ไป ก็ฟักเกิดเมื่อ2-3 วันคลานไปแล้ว ฟัก เกิดเมื่อ2-3 วันคลานไปแล้ว
ถวายทอง5.50 บาทครับ
พอใจพอใจ5 บาท 50พอ5 บาท 50
ถวายทอง1 บาทครับ
หรือว่า2 บาทมากก็ ไป
นี่ครับเขาชื่อ พุ่มพวงอธิคม
ฮะ
เขาชื่อพุ่มพวงอธิคมเมธาวิกูลพร้อมครอบครัว นายอะไรนายพลกิจนะ
ฮะ
นายพลกิจอะไรออนอุมา
ฮะ
เมธาวิกูล อะไร ไม่ต้องเหล่านี้แหละ ถวายทองคำหลวงตา2 บาทปัจจัย 2,500 บาทนี่ครับ
พอใจ พอใจ
ปัจจัย
อันนี้แม่ชีจอยและพี่สาวแดงนะครับ กับลูกศิษย์ผู้ปฏิบัติธรรมที่วัชรธรรม ถวายผ้าขาว53ครับดูดกองไว้นู่นครับเงินสด 51,000 บาทอุทิศให้อุปการีบิดามารดา และผู้ล่วงลับไปแล้วแล้วก็ เจ้ากรรมนายเวรด้วยครับ
เอา
ตาบังกระปุกเขาด้วย
เอาแล้วไป
หลวงตาจับหน่อยแล้วใช้ได้
หลวงตาครับจากโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่7ครับที่หลวงตาเมตตากรุณาให้เครื่องสายต้อกระจกไปครับ
จากโรงพยาบาลอะไรนะ
สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่7ครับ
สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่17ครับจะ
เหรอ
ที่หลวงตาให้เครื่องมือแพทย์ครับ
ก็ไม่บอก
จะมา
โรงพยาบาลสมเด็จป๋าฮะ
สมนา กราบขอบพระคุณครับ
ก็แพ้ใครที่ไหน
ใช่ที่ไหน
ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่7ครับ
ที่สุพรรณบุรีครับ
อ๋อ
เครื่องสลายต้อจกครับ
ครบแล้วนับแล้ว
ก็ไปให้มากต่อมากเรา
แล้ว จริงๆไม่
เครื่องโรงพยาบาล
บอก
เกี่ยว
ได้
กับ เครื่องมือแพทย์ แล้วยืดตาอยู่มาก
เดี๋ยวไปนับ
ตาก็จ่อเข้ามาจ่อเข้ามา
นี่ครับ 51,000ครับผมในบัญชีครับเอาให้กันนับ พี่สาวด้วยครับแดง
ที่เมื่อกี้เนี้ยเจ้าค่ะเงินด้วย51,000เจ้าค่ะ
ปัจจัย
ถวายเงิน 51,000 ครับ
ไปนับเลยไปนับเลย
ผ้าด้วยแล้วก็เงินด้วย
เอาว่าโอ้ว่าเลย มัน
ทอง3 บาทนะคะ
ฮะ
แล้วก็เงินแล้วก็เช็ค20,000เงิน10,000ค่ะ
ไอ้วิทยุเราก็ดีอยู่นะวิทยุเราดีอยู่นะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินชัดเจน
หรือเปล่าก็ไม่รู้
เอาให้เยอะ
ครับ
ไป
เข้ามา
ลูกศิษย์หลวงปู่ฟัก ถวาย14,000กับเงินกับทองด้วยครับ
มาเยอะคน
ตาครับ ลูกและครอบครัว และชาวสาธุประดิษฐ์ และญาติธรรม ที่สวนแห่งธรรมนี้ขอน้อมถวายพระป่ามหากุศล ต้นที่ 5 วันที่ 26 เมษายน 2550 แด่พระผู้นำธรรม พระผู้นำทางค้ำจุนโลกหลวงตามหาบัว ขอญาติธรรมร่วมกันอนุโมทนาพระป่ามหากุศลครั้งนี้ด้วยเถิด
เอาไป
ถวายทอง10 บาทครับ
บาทครับ
10 บาทครับ
10 บาท
เราจะได้ทองเยอะนะเอาไป ทองเราจะได้เยอะอยู่ทอง เราอยู่ที่ทองแล้วก็ทอง
ตอนนี้ไม่ค่อยได้มาที่สวนนี่แล้วเพราะว่าเดินไม่ไหวครับ
มาอีกแล้ว
10,000 บาทฮะ
พอใจ เอาว่า10,000พอใจพอใจ นี่เป็นเงินช่วยโลก เลยออกทั่วโลกเลยเงินเลย ออกทั่วโลก จึงว่าเงินช่วยโลกมีเท่าไหร่ออกหมดไปหมดเลยทั่วประเทศไทย ไม่นำข้ามเมืองนอกอีก <laughs> ว่า มีอะไรว่า
ขอโอกาสเจ้าค่ะคณะผู้ร่วมบุญที่มาร่วมทำบุญในศาลานี้นะคะกราบน้อมถวายศูนย์ดวงตาเครื่องมือแพทย์ องค์หลวงตา 21,805 บาทนะเจ้าค่ะ
พอใจพอใจพอใจ
ขอให้กุศลผลบุญนี้ขอให้ท่านขันองค์หลวงตา
ฮะ
ขอให้ท่านขันองค์หลวงตาแข็งแรงนะคะอยู่อายุยืนยาวกว่า
เรา
120 ปีนะเจ้าค่ะ
มันน้อยไป 120 ปีร้อยไป
150 150เจ้าค่ะ
ไม่พอเงินช่วยโลกอย่างว่าล่ะ เงินช่วยโลกมีกระจายทั่วประเทศไทย เงินนี้
ลูกศิษย์รอบๆศาลาถวายพระหลวงตาวันนี้40,000เจ้าค่ะ
ไป 40,000 40,000 50,000บ้าเรื่อยเลย แต่วันนี้ตอนบ่ายนี้เราจะไปไหนอยู่ล่ะ ตอนบ่าย
ไป
ฮะ
บ้านบ่าย 2 โมงครับคุณหญิงมาลาทิพย์โอสถานุเคราะห์
บ่าย 2 โมง
ออกบ่ายโมงครับ
ออกจากนี้บ่ายโมง
ครับ
พระต้องมาคอยสะกิดเราละ พระท่านนรก มาสะกิดเราใบก็ลืมนะ
นี่หยิบไป
มันลืม มีเป็นตึกเป็นตึกเป็นตึกอยู่เวลานี้ไม่น้อยนะ สร้าง ส่วนมากโรงพยาบาล ที่เป็นตึกเป็นตึกเป็นตึกสร้างไม่น้อย ตึกละ9 ล้าน 10 ล้าน เหลือ จ่าย คือจ่ายเป็นงวดเป็นงวดไม่ได้จ่ายทีเดียวตูมถ้าจ่ายตูมทีเดียวไม่มีเงินให้เขา เขาต้องมารับเป็นระยะระยะ เพื่อไว้จ่ายเป็นงวด ก็ละ200,000 300,000จ่ายเรื่อยไปอย่างนั้นแหละ แต่มันก็มาเรื่อยอย่างนี้มาเรื่อย ออกเรื่อยจ่ายเรื่อยจ่ายเรื่อยเลย วันพุธกลับ วันพุธฉันเสร็จแล้วเตรียมกลับเลย พอดีวันที่ 27 กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างไว้เรียบร้อย แล้วตัดสินใจปุ๊บกลับปุ๊บเลยไปจะโน่นงานรอตลอด วันนี้กี่บาท โฆษณากี่บาทนะ
126ครับ
126 บาท บาทเราลูกเดียวเท ทายทาย126ทายของเขาเราลูกเดียวสำหรับพระทั้งหลายไม่รับนะ เราลูกเดียว126 บาทนะทาย แล้วคนมารับแจกทานที่เต็มหมดเลย เต็ม
เมื่อวานรับไป
ฮะ
780ถุงครับ
เมื่อวานนี้ที่เกาะนี่780 ถุง ส่วนแยกมาทางนี้ไม่นับนะเอาเฉพาะพวกที่มา ให้คนละถุงละถุงละถุง780 ถุงว่า เขาเรียกว่าบททุกวัน ไม่เหลือ ก็ตั้งใจสงเคราะห์โลกว่าแล้วไม่เอาอะไรแล้วบอกแล้วไม่ที่ไหนเหมือนกันหมดเลยเราไม่เอา มีอะไรออกช่วยโลกทั้งหมดเลย จะมีบ้างมีร้อยออกแล้วแหละไม่อยู่
หยิบไป
เอาไป เด็กก็จะ9 โมงแล้ว8 โมง กำลังจะ40 นาที ที่อายุเท่ากันนะสมเด็จกับเราอายุเท่ากัน เราเกิดวันที่22 สิงหา เราเกิดวันที่22 สิงหาถ้าเกิดวันที่3 ตุลา หรือว่าเราแก่กว่าเดือนกว่า แล้วว่าบวชกันเหมือนกัน พรรษาเท่ากันแต่ท่านบวชก่อนเราเล็กน้อย เรื่อยไปจนบาลีแหละ ที่ก็ดูที่ดูท่าสุขภาพของท่านเดี๋ยวนี้ใช้ไม่ได้แล้ว เราจะใช้ได้อยู่ ท่านใช้ไม่ได้แล้ว เสร็จแล้วใช้พอบวชแล้วยัง เสร็จเรียบร้อยแล้วยัง เหรอ
ทองคำเพิ่มเติมครับ
วันที่6 เมษายน ทองคำเช้าวันนี้ได้5 กิโล28 บาท 62 สตางค์ ทองคำตั้งแต่วันที่6 เมษายนถึงเช้าวันนี้เป็น34 กิโล57 บาท 20 สตางค์ จาก34 กิโลนะ เรากะว่าจะได้สัก20 กิโลที่ไหนมันใกล้ก็ไป30 กว่า34 กิโล อย่างนี้ถึงวันพรุ่งนี้มันจะได้อีก34 กิโล57อาจจะ35นี่34แล้ว นี่ก็ได้57 บาท ถ้า67อีก10 บาทมัน ก็เต็ม35 กิโล เอาเข้าว่า
คณะเรือบุญปากน้ำศิษย์พ่อลีธรรมธโรวัดโสการาม น้อมถวายบูชาธรรมเช้านี้เจ้าค่ะ
นี่เราตั้งชื่อให้แล้วเนี่ย เขาเราเรียกเป็นมงคลแล้วชื่อเราตั้งให้แล้วว่าตัวดี เราตั้งชื่อแล้วว่าตัวดีว่าอย่างนี้เป็นมงคลแล้วนะ พอบอกให้ได้ไหนตัวดี
ครับพลิกด้านหลังครับยอดด้านหลัง
อะไรอีก สรุปทองคำน้ำไหลซึมถึงวันที่26ทองคำที่หลอมแล้วได้387 กิโลครึ่ง31 แท่ง ทองคำที่ยังไม่ได้หลอม48 กิโล49 บาท 17 สตางค์รวมทองคำที่หลอมแล้วและยังไม่ได้หลอม436 กิโล16 บาท 28 สตางค์ถ้ารวมกับ37 กิโลครึ่ง เข้าด้วยกันแล้วก็เป็น473 กิโล49 บาท 17 สตางค์นี่ทองคำของเราที่ได้ จาก11 ตันนะจาก11 ตันแล้วที่เศษมาเท่านี้แหละ11 ตันกับนี่กับอันนี้นะ473 กิโล49 บาท 17 สตางค์ ได้11 ตันครับ
ครับ
400 กว่าต่อไปก็500 600ไปละ
ครับ
เราเป็นห่วงคลังหลวงของเรามาก เราอยากได้ทองคำเข้าไปประดับ คลังหลวงของเราให้เหลืองอร่ามทั่วประเทศไทย ก่อนที่เราจะตาย ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะพยายามพยุงไว้พยุงไว้จนกระทั่งเราสิ้นอายุไปแล้วก็สุดวิสัย ให้ลูกหลานทั้งหลายได้ครองอริสมบัตินี้ต่อไปด้วยความอบอุ่นใจนะเราพยายาม ได้คิดเรียบร้อยแล้วค่อยออกค่อยออกค่อยออกไม่ใช่กูปรับทำนะเราคิดเรียบร้อยแล้วค่อยออกค่อยออกทุกอย่าง ส่วนว่าไม่ปรากฏว่าผิดพลาดไปแล้ว เราคิดเต็มเดียวแล้วออกออกออกไปเรื่อยๆอย่างทองคำนี้ก็รู้สึกว่ายังโบกบางอยู่มากในคลังหลวงของเรา นี่ก็ได้เพิ่มเข้ามา ทองคำเวลานี้ก็ได้ถึง11 ตันกับเท่าไหร่400 กว่ากิโล
473 กิโล49 บาท 17 สตางค์ครับ
นี่แหละ ที่เราช่วยชาติคราวนี้เราได้ทองคำ11 ตัน
73ครับ
473 กิโลเนี่ย11 ตัน473 กิโลเพิ่มจำนวนเก่าซึ่งมีไม่มากนะมีน้อย เราจึงวิตกวิจารณ์มากเกี่ยวกับเรื่องทองคำในคลังหลวงจึงต้องพยายามพยายามพยุงให้ได้ทองคำซึ่งเป็นหัวใจของชาติไว้ให้บ้างพอสมควรก่อน ส่วนอื่นเราก็ไม่ว่าดอลลาร์นั้นเราไม่ได้ให้มากละ ดอลลาร์ให้เพียง10 ล้านกว่าหรือว่า10 ล้าน 2 แสนจากนั้นไม่ได้ให้เลยนะดอลลาร์นี่ไหลเข้ามาช่วยเงินไทย เงินไทยไม่พอ ตั้งแต่เราหยุดการเทศนาว่าการช่วยชาติแล้ว เงินไทยลดลงหัว ที่คนที่จะเป็นไหลเข้ามามากตลอดเวลาที่เราจึงเป็นดึงเอาเงินดอลลาร์เข้ามาช่วยเงินไทย เดี๋ยวนี้ดอลลาร์มาช่วยเงินไทยตลอดไม่ได้เข้าคลังหลวงแล้วเข้าเฉพาะทองคำสำหรับทองคำร้อยทั้งร้อยเข้าตลอด ดอลลาร์ไม่ได้เข้าแล้ว มาออกมาช่วยเงินไทยกระจายทั่วประเทศไทยแล้วไม่ใช่ธรรมดาขอให้พี่น้องหลายตายใจเถิดหลวงตาบัวได้รับแล้วไม่มีเป็นอื่นนะ บริสุทธิ์สุดสวดทุกอย่างเราปฏิบัติตัวของเราก็เอาใต้เขาว่าด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่มีมลทินในใจเลย จนกระทั่งได้ผลเป็นที่พอใจผลเป็นที่พอใจได้มาจากความบริสุทธิ์ใจในการปฏิบัติเพราะฉะนั้นจึงนำบริออกมาปฏิบัติพาพี่น้องสลายดำเนินจึงว่าบริสุทธิ์สุดส่วน ในการช่วยชาติคราวนี้เราไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวเลย ว่าจะมีบทเทศตรงนั้นตรงนี้หยิบเอาตรงนั้นหยิบเอานี้ของพี่น้องสลายมาเป็นสมบัติส่วนตัวไม่มี ขาดสะบั้นไปหมดเลยเข้าหลวงเข้าส่วนรวมทั้งนั้นเลยล่ะกรุณาพากันเข้าใจตามนี้นะ มันจึงขอมันจึงไหลเข้ามาก็เพราะพี่น้องทั้งหลายก็ไว้ใจดิ เราไว้ใจเราแล้วพี่น้องทั้งหลายไม่ไว้ใจได้ยังไงก็เราไว้ใจเราเต็มเดียวแล้วว่าบริสุทธิ์ นำออกไปบริสุทธิ์ไปกระจายไปทั่วโลกทั่วประเทศไทยเราเป็นของบริสุทธิ์ผู้ให้ก็ได้ให้ด้วยความตายใจตายใจแล้ว เพราะฉะนั้นสมบัติเหล่านี้จึงมีคือแบบว่าทองคำว่าตั้ง11 ตัน400 กว่ากิโลแล้ว ดอลลาร์ก็10 ล้านกว่า ส่วนก็ไทยกระจายตลอดไม่หยุด เงินไทยไม่หยุดไม่ไปไหน เงินสำหรับเงินไทยเราก็เหมือนกันไม่ไปไหนออกหมดเลย สำหรับเราไม่เก็บเราบอกโป มีเท่าไรเท่าไรไม่เก็บสำหรับวันนี้ออกหมดแม้ที่สุดของเจ้าของที่เขาได้ที่ได้มาก็ถวายเอาซื้ออะไรมากองพระเถิดถือไว้ที่โกดัง ออกจากแล้วก็ โรงพยาบาลไหนมาเอามาขนให้ขนให้ขนให้ได้ไปหมด อย่างนี้ตลอดมานะ เราไม่เคยเก็บ
ทางนี้ถวายเงิน 30,000 บาทครับ
ฮะ
ถวายเงิน 30,000 บาทครับ
พอใจ พอใจพอใจ สาวมือสี่มือมาเรื่อยละเอาเขาว่า โทษสิ่งที่เราจะจ่ายนะรอบด้านนะรอบวัดนะ ทางวิทยุทางใดทางไหนเข้ามานี้หมดนะ ตั้งวิทยุตั้งทางไหนแล้วรายจ่ายมานี่แหละมานี่แต่นี่คนจากนี้ออกช่วยหมดนะ
ถวายทองคำ2 บาทและเงิน40,000แล้วเพื่อนร่วมด้วยไหมคะ
พอใจ เอาไว้ ไว้แล้ว
ถวายทองบาทเดียวจ้ะค่ะ
1 บาทครับ
พอใจพอใจ ทองคำวันนี้ได้เท่าไหร่ทองคำดูมาอีกแล้วนะ ทองคำได้เท่าไหร่วันนี้มาอีกแล้ว ฮะเอาใบนี้ไป เดี๋ยวจะดู บัวเข้าได้ทองคำเท่าไหร่ แอบบัว ไปวัดโสได้ทองคำเท่าไหร่นะ นะ
41 บาท โสครับ
พระโส
ครับ
41 บาท 50แต่ว่าก็ ไปทวงหนี้ท่านทอง แล้วก็เราเอาจริงเอาจังนะไปทวงหนี้ท่านทองเราช่วยวัดโสกลาไปสัก10 กี่สิบล้านวะ มาที่ไรช่วยตลอด30-40 ล้านอะไรวะ วัดโสกลาเราไม่เคยช่วยเราเลยว่าดุเอาเมื่อวานไปทอดปลาป่าให้เรา <laughs> ได้เกินมา1 ล้านเมื่อวานนะเท่านั้นก็เอาเข้าใจไหมเราเท่านั้นเราก็เอา <laughs> เราให้ท่านทองตั้ง30-40 ล้าน สร้างเจดีย์ไม่งี้จะช่วยตลอดไปทีไรช่วยตลอดมา เพิ่ง มาเสร็จเนี่ยเจดีย์พอเสร็จเนี่ยเราก็ทวงคุณเนี่ย ทวงคืนมาเมื่อวานได้เงิน1 ล้านบาทเอาละเท่านี้ก็พอ อย่างนั้นเอาจริงเอาจังว่านะแต่ว่าท่านตอบว่าว่างไม่อายนะ ก็เราเป็นกันเองแต่ว่าไงวัดอโศกรากับวัดเรามันก็เป็นเหมือนวัดเดียวกันว่าอะไรเป็นอะไร เวลาไม่พอเราช่วยอย่างเดียวที่นี่พอแล้วเอาว่าเราจะทวงหนี้เรา คือว่าได้เงิน1 ล้าน ฉันละให้พอ ให้พอแล้วก็พักซะก่อนเลย ตอนบ่าย 2 โมงตอนบ่ายโมงก็จะไป บ่ายโมงไปซะก่อนวันนี้ยังได้ไปนะ พอวันพรุ่งนี้ปานนี้เตรียมจะออกแล้วเนี่ยเตรียมออกแล้ว พอฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วออก จากนี้ไปถึงวัดเราก็ ธรรมดามันก็6 ชั่วโมงนะ คือจากนี้ไปถึงวัดเรา อยู่ใน6 ชั่วโมง พอดีพอดีคือไปนี้จอดเติมน้ำมัน แห่งเดียว พอไปถึงที่เติมน้ำมันแล้วเติมเสร็จเรียบร้อยออกเลยจากนั้นไม่หยุดอีก ก็6 ชั่วโมง จากนี้ไป เพราะรถก็ มีแต่รถแข็งแรงอยู่แล้ว ออกพร้อมกันเลยแต่รถเราไม่ ขึ้นระดับสูง วิ่งเพียง115ไม่เลยเพราะรถเราเป็นรถพ่วง บ้าก็บ้าเผื่อกำลังวังชาของรถของคนผู้ขับความสามารถต่างกัน เราเฉลี่ยลงเพียง115วิ่ง115ไม่ให้เลย ธรรมดาพักแต่120เพราะทางมันดี ดีก็ไม่ให้ข้ามให้อยู่115 15ไป ก็ปลอดภัยเอาละให้ปลอดละ อิทิตังปฏิตังตรงขังทิปเมวสมิจโต สัพเพปุเรตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระ โสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศโตปาเตภวัตบัตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง มุทาปจายโยจัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขังภาลัง นี่พวกนั้นก็จะไหลเข้ามาละไหลเข้ามาเอาของ เราจัดของทางโน้นก็ท่านดิ มาที่ต้องเอาคนเอาพระที่ชำนาญคนละทางละทางมา ท่านดีที่ชำนาญเกี่ยวกับเลขประชาชน ที่มา ติดต่อ ขอสิ่งของอะไรและอาหารการกินท่านดิเป็นผู้จัดการทั้งหมด ท่านดิมาเลย คนไหนชำนาญทางไหน ให้ทำหน้าที่ทางด้านทางการ ไปละเอาสองถั่วไปแล้วไปปล่อยไปไปอะไร นะ
มองหลวงตาเหมือนอะไร พรุ่งนี้จะจากไปแล้ว
สั่งกันมา ไอ้ เดี๋ยวข้าคึกเอาว่า ข้าคึกเอาว่า
ครับครับ
ว่าที่ข้าคึกเอาว่าเราสั่งกำชับเลย ท่านจะเอากลับเวลาเรากลับข้าก็มาเอาก็กลับ ถ้าจะไม่เอากลับไล่กลับอย่างนี้ว่าอะไร ในตอนบ่ายโมงไปโอฐานเคาะนะ
บ่ายโมงครับ
ไปจนว่าอะไรไปพระ ตอนนี้รับบาตรก็อยู่แล้ว ก็เท่าไหร่ ก็26 บาท
ครับ
บาทเรา
126ครับ